นั่งให้เรียบร้อย บาวไม่นั่งไม่ให้กิน นั่งให้เรียบร้อยแบบแปดอะ แปดนั่ง บาวของแปด นั่งให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วแม่ให้กินลูก แปดอะ นั่งให้เรียบร้อยแบบแปดเนี่ย แปดน่ารักเรียบร้อย บาวก็ต้องนั่งให้เรียบร้อย เวลาจะกินจะลุกขึ้นทำไมอะ เนี่ยแม่บอกให้นั่งยังไม่นั่งเลยอะ นั่งไหมเนี่ย อ่ะ แปดอ่ะ แปดอ่ะ แปดนั่งก่อนครับ แปดมานั่งดีๆลูก แปดนั่งลงดีๆครับ บาว แปดนั่งดีๆลูก แปดนั่ง โอเค แปดนั่งดีๆ แปดนั่งดีๆนะครับ อันนี้ของบาวลูก อ่ะ ของบาว ของบาวแม่ป้อนนิดหน่อย เดี๋ยวแม่ให้กิน อ่ะ แปดก็ อันนี้ของแปดนะครับ นั่งกันดีๆนะ อ่ะ อันนี้ของบาวลูก แปดไม่แย่งเลย อันนี้ของแปดครับ อ่ะ โอเค โอเค อ่ะ เอาบาวอีกหน่อย เอาบาวอีกหน่อย บาวอีกหน่อย บาวอีกหน่อย เอาแปดอีกหน่อย แปดอีกหน่อย อ่ะ แปดอีกหน่อยลูก อ่ะ โอเค อ่ะ แม่บาวอีกหน่อย อ่ะ บาว บาวนั่งสิลูก บาวนั่งแม่ถึงจะให้กิน บาวต้องนั่งก่อน บาวต้องนั่งก่อน ไม่นั่งไม่ให้กิน บาวนั่งไหม บาวนั่งไหม บาวนั่ง โอเค โอเค อ่ะ แปดอีกหน่อย อ่ะ อ่ะ แปดอีกหน่อยลูก โอเค แปดเก่งจังเลยนะครับ แปดเก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย สมกับที่เขาเอาไปไว้บ้านเขาได้ เขาเอาไปไว้บ้านเขาโดยที่เขาไม่ลังเลเลยว่าแปดจะไปสร้างภาระ จะไปสร้างปัญหา เพราะเขารู้ว่าแปดคอนโทรลได้ แปดเป็นคนเก่งลูก แปดเก่งที่สุดเลย โอเค